เราใช้เวลาร่วม สาม วันอยู่กับกิจกรรม Save the Forest ขนาดย่อม และกิจกรรม Save the Ocean ที่ Seiko ประเทศไทยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยในปีนี้ Seiko ได้เลือกให้การสนับสนุน สอง โครงการในจังหวัดพังงา เริ่มต้นด้วย Save the Forest ในวันแรก กับกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนคลองสังเน่อำเภอตะกั่วป่า ที่มีการสร้างรายได้ด้วยการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ มีชาวบ้านพายเรือให้นักท่องเที่ยวได้ชมต้นไม้ นก และงูชนิดต่างๆ มีการเรียนรู้เรื่องการใช้ประโยชน์จากวัสดุในธรรมชาติในชีวิตประจำวัน และในโอกาสนี้สื่อมวลชนและตัวแทนจำหน่ายนาฬิกา Seiko ยังมีโอกาสได้ร่วมกับนักเรียนในท้องถิ่น ปลูกต้นไม้เพื่อเป็นการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นป่าแห่งนี้อีกทางหนึ่งด้วย กิจกรรม Save the Forest นี้และกิจกรรม Save the Ocean ที่ตามมาในวันที่ สอง และ สาม ของการเดินทาง จัดร่วมกับ Environmental Education Center หรือ อี อี ซี ที่นำโดย อเล็กซ์ เรนเดล ซึ่งเป็นแบรนด์เฟรนด์คนล่าสุดของ Seiko ประเทศไทยในเวลานี้ ในฐานะคนที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง อเล็กซ์จึงไม่ได้มาเป็นเพียงแค่หน้าตาของแบรนด์ หรือเป็นเพียงแค่ผู้ดำเนินรายการเท่านั้น แต่ยังเป็นวิทยากรผู้ให้ความรู้ด้วยตนเองในหลาย ๆ เรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนทั้ง สิบเจ็ด ประการขององค์การสหประชาชาติ และในวันสุดท้ายของการเดินทาง คณะของ Seiko ได้ไปเยือนศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล เพื่อร่วมพิธีส่งมอบโรงเรือน เพื่อการอนุบาลลูกเต่าที่สร้างขึ้นโดยเงินส่วนหนึ่งจากการขายนาฬิกา Seiko Prospex ตลอดจนยาและเวชภัณฑ์ที่จำเป็น เพื่อเป็นการสนับสนุนภารกิจในด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติของฐานทัพเรือพังงา ทัพเรือภาคที่ สาม ที่ดำเนินต่อเนื่องมายาวนาน และเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติที่สนใจ เข้ามาศึกษาเรื่องราวของเต่าในพื้นที่แต่ละพันธุ์ จากทั้งวิทยากรและป้ายความรู้ที่ Seiko เป็นผู้สนับสนุนอีกเช่นกัน โดยลูกเต่าทั้งหลายจะได้รับการอนุบาลจนถึงอายุ หก เดือน จึงจะมีขนาดที่มีความพร้อมออกสู่โลกกว้างด้วยตนเอง เพราะหากปล่อยตอนเด็กกว่านั้นก็อาจจะถูกสัตว์อื่นกิน หรือหากปล่อยตอนอายุมากกว่านั้นก็อาจสูญเสียสัญชาตญาณในการดำรงชีวิตด้วยตนเอง เรายังได้รับความรู้อีกด้วยว่า หากลูกเต่าตัวใดหันหลังกลับขึ้นฝั่งเมื่อถูกปล่อย ก็อย่าไปจับเขาหมุน เพราะว่าเขากำลังหลงทิศอยู่ และจะจับคลื่นแม่เหล็กของโลก เพื่อลงน้ำอย่างถูกต้องได้เอง ภายในเวลาไม่เกิน สอง นาที World of Watches Thailand หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการ Save the Ocean และ Save the Forest ของ Seiko จะได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าผู้ซื้อนาฬิกา และคุณผู้อ่านทุกท่านต่อไปครับ